สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูที่ดินติดลำธารนครนายกค่ะ แปลงนี้อยู่ที่ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท้ายของแปลงค่ะ ติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะคะ3หลังค่ะ ตอนนี้อยู่ในท้ายแปลงที่ว่างค่ะ ขนาด4ไร่นะคะ แบ่งโฉนดเรียบร้อยขนาด1ไร่4แปลงค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันค่ะ เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ พื้นที่60ไร่ค่ะ แบ่งโฉนดเรียบร้อยนะคะ แปลงใหญ่ตอนนี้มีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านไปหมดแล้วนะคะ ว่างเป็นแปลงเล็กค่ะ ขนาด1ไร่4แปลงตรงนี้นะคะ นี่เพื่อนบ้านสร้างบ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ แปลงที่ว่างอยู่นะคะ ก็คือจะอยู่ที่แปลงที่2ที่3นะคะ ที่4แล้วก็ที่5ค่ะ ก็คือติดกับเพื่อนบ้านหลังนี้ สวยมากๆเลยนะคะ พื้นที่4ไร่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังติดคลองธรรมชาติเป็นคลองน้ำเย็นนะคะ ถ้าเป็นแปลงหมายเลข2 3เนี่ยค่ะ ก็จะติดเพื่อนบ้านหลังแรกนะคะ ด้านหน้าก็คือมี แท้งประปาเนี่ยค่ะ ซึ่งเจ้าของที่ดินยกให้ เพื่อนบ้านได้ใช้นะคะ เราสร้างขึ้นมาเองเลย เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ซื้อขายพร้อมโอนที่กรมที่ดินได้เลยค่ะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ที่ดินวิวภูเขาล้อมค่ะ ใกล้สุดตรงนี้ก็จะมีเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยปือแค่2กิโลนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ภูเขา360องศาเลยนะ นี่เพื่อนบ้านหลังที่2นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบ้านค่ะ แปลงสุดท้ายนะคะ เพื่อนบ้านซื้อไปแล้วนะคะ สร้างบ้านแบบนี้สวยๆมากๆเลยนะคะ มาใน เช้าวันที่ 14 กันยายน 2568 ค่ะ แปลงที่ว่างนะคะ ก็จะติดกับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นของพี่นิกับพี่ชัยนะคะ ท่านซื้อมาเมื่อสิงหาปีที่แล้ว ตอนนี้ท่านก็ขุดน้ำขุดบ่อเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ แล้วก็จัดภูมิทัศน์สวยงามมากๆค่ะ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ แล้วด้านหน้าก็ลงเป็นสวนทุเรียนค่ะ ท่านชอบกินทุเรียนนะคะ ใครหาที่ดินทำสวนวิวภูเขาไว้พักผ่อนตากอากาศห้ามพลาดแปลงนี้ค่ะ แปลงที่ว่างอยู่ก็คือเป็นแปลงหมายเลข5นะคะ ถึงหมายเลข2เนี่ยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ด้านหลังติด คลองน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เป็นวิวภูเขาล้อมแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ แม่อุ๊สามารถเดินในพื้นที่ได้เลยค่ะ แล้วก็มีหินภูเขาแบบนี้ค่ะ มาจัดเรียงเป็นลำธารหลังบ้านได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ เป็นถนนยกสาธารณะหินคุกแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าโครงการนะคะ ตรงไป 6 เมตรเป็นหินคุกตามแนวไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ไปเจอคลองโกใหญ่อยู่ด้านหน้านะคะ มีเพื่อนบ้านหนึ่งหลังค่ะ แล้วเข้ามาตรงนี้เป็นโซนท้ายนะคะ ก็เป็นบ้านหลังที่2ค่ะ แปลงที่ว่างก็คือตรงนี้เลยนะคะ แปลงที่5ขนาด1ไร่ค่ะ เป็นแนวแบบนี้นะคะ สนใจผังรายละเอียดทักแม่อุ๊นะคะ 0826162428 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แปลงที่4ค่ะ แปลงที่3แล้วก็แปลงที่2นะคะ แปลงแรกเพื่อนบ้านซื้อไปแล้วค่ะ ตรงนี้คือเป็นแท้งประปาซึ่งท่านเจ้าของที่ดินนะคะ ขุดเจาะเพื่อให้ลูกบ้านได้ใช้ประโยชน์ ซื้อเก็บเก็งกำไรหรือมาอยู่อาศัยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ บรรยากาศสงบเงียบธรรมชาติแบบนี้เลย สนใจนะคะ โทรนัดดูที่ดินนครนายกไร่ละ1,800,000 บาท เหลือแค่4ไร่สุดท้ายมายกไปทั้ง4ไร่เลย หรือว่า1ไร่ก็ได้นะคะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยค่ะ นัดดูที่ดินแจ้งแม่อุ๊นะคะ 0826162428 ขอบคุณที่กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดติดตามทุกแพลตฟอร์มค่ะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ